เบื่อไหมคะกับการขายของออนไลน์เองทุกวันนี้ที่จะต้องมาสต็อกสินค้าส่งสินค้าเองอีกให้วุ่นไปหมดเลย แทนที่จะเอาเวลาไปทำอย่างอื่นใช่ไหมคะน่าเบื่อไหมคะ วันนี้นะคะพี่นกอ่ะมีระบบดีๆมาแนะนำค่ะ ระบบนั้นก็คือ TSW ค่ะ ปกติการขายของออนไลน์เนี่ยนอกจากเราอ่ะจะต้องสต็อกสินค้าเอง เราก็ยังต้องไปส่งสินค้าเองใช่ไหมคะ แล้วเวลาเราซื้อสินค้ามาเนี่ยเราก็ต้องซื้อในราคาเรทชนเรทอีก เห็นไหมล่ะคะ บางทีก็ต้องตอบแชทเองอีก แล้วถ้าเราตอบแชทช้านะคะ ลูกค้าก็ไปซื้อเจ้าอื่น เราก็ขายของไม่ได้อีก แย่เลยใช่ไหมคะ แต่ถ้าหันมาใช้ระบบ TSW แล้ว หมดห่วงกับปัญหาที่พูดมาเลยค่ะ เพราะไม่ต้องสต็อกสินค้าเอง เปิดบิลแค่ครั้งเดียว ไม่ต้องเปิดบิลซ้ำ จะซื้อสินค้ากี่ชิ้นก็ได้ ก็ได้เรทตัวแทนเอาไปขายแบบปังๆเลยจ้า สอง หมดปัญหาการซื้อสินค้ามาแบบเรทชนเรท ได้กำไรไปเต็มๆเลยจ้า ข้อสาม ตัดปัญหาเรื่องมิจฉาชีพ ไม่ต้องกลัวว่าของจะไม่ถึงมือนะคะ เพราะว่าระบบของเราอ่ะมีทีมงานแพ็คและจัดส่งสินค้าให้ถึงมือลูกค้าแน่นอนค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าสะดวกสบายแค่ไหน แค่หันมาใช้ระบบ TSW ไม่ต้องสต็อกสินค้าให้วุ่น ส่งสินค้าให้ว่อน ให้ระบบ TSW ของเราจัดการให้นะคะ เริ่มต้นเป็นตัวแทนแค่ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ เป็นตัวแทนแล้วไม่ต้องเปิดบิลเพิ่ม สินค้าในระบบคอยอัปเดตให้ตลอดเลยค่ะ จะขายกี่ชิ้นก็ได้กำไรเต็มๆนะคะ มาเป็นตัวแทน TSW กันเยอะๆนะคะ จบครบเรื่องระบบการขายสินค้าค่ะ ไม่ต้องสต็อกของและส่งของเองให้วุ่นวาย หมดปัญหาแม่ทีมมิจฉาชีพอีก เลือกใช้ TSW กันนะคะ สนใจทักแชทได้เลยค่ะ